สวัสดีค่ะ มาพบกับครูตาลอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้จะเป็นในเรื่องของ quantifier นะคะ จะเป็นการเติม a few หรือว่า a little นั่นเองค่ะ มาดูความแตกต่างระหว่างสองคำนี้กันเลยนะคะ a few จะใช้คู่กับคำนามที่นะคะ นับได้นะคะ นับได้และจะต้องเป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือมากกว่า1นะคะ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า plural countable noun นะคะ อันต่อมานะคะ a little นะคะ a little จะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้นะคะ นับไม่ได้นะ หรือภาษาอังกฤษเขาอ่านว่า uncountable noun นะคะ ก็คือคำนามที่นับไม่ได้นั่นเอง เอาล่ะ มาดูข้อแรกกันเลยนะคะ I have dot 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 dolls in my living room นะคะ ฉันมีตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาเนี่ยถือว่านับได้ไหมคะ นับได้นะคะ เป็นตัวและที่สำคัญมันเติม s ด้วย เห็นไหมเอ่ย เติม s แสดงว่ามากกว่า1นะคะ เพราะฉะนั้นใช้คำว่า a few นะคะ I have a few dolls in my living room นะคะ ต่อไปอันที่สองค่ะ there is นะคะ milk milk แปลว่านมนะคะ นมนับได้ไหมเอ่ย นับไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นของเหลว เพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่ a little นะคะ a little ค่ะ เดี๋ยวนะคะตรงนี้ ต่อมาค่ะ ข้อ 3 my mother drinks นะคะ แม่ฉันดื่ม ดื่มอะไรเอ่ย coffee กาแฟนะคะ in the morning นะคะ ในตอนเช้านะคะ ภาษาอังกฤษ morning แปลว่าเช้าเนาะ coffee ในที่นี้เป็นนามที่นับไม่ได้ เพราะว่าเป็นของเหลวนะคะ เพราะฉะนั้นใส่คำว่า a little นะคะ ต่อไปข้อ 4 ค่ะ there are นะคะ สังเกตดีๆ เวลา verb to be ที่จะใช้คู่กับคำนามที่เป็นพหูพจน์เนี่ย จะเป็นพวก are นะคะ ไม่ก็เป็นพวก verb to have นะคะ There are ในที่นี้คำว่า grape ในที่นี้เป็นลูกเนาะ และที่สำคัญเติม s ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ a few There are a few grapes at the supermarket นะคะ มีองุ่นอยู่เล็กน้อยนะคะในที่ห้างนะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ Lena can speak Lena สามารถพูดอะไรได้ Chinese นะคะ Chinese Chinese นะคะ ข้อนี้ตอบ a few นะคะ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ John has นะคะ cap cap แปลว่าหมวกนะคะ หมวกเติม s ด้วย John has caps นะคะ มีหมวกหลายใบ นับได้เป็นใบเนาะ ตอบ a few นะคะ <coughs> ข้อ 7 ค่ะ there are dogs นับได้เพราะว่าเติม s นี่ หลายตัวด้วยนะ มีหมาหลายตัวในกล่องนะคะ a few ต่อไปค่ะ ข้อ 8 ค่ะ My father นะคะ พ่อของฉันต้องการนะคะ wants sugar น้ำตาลนะคะ in coffee อยากจะใส่น้ำตาลเพิ่มในกาแฟนะคะ ตอบ a little นะคะ เพราะว่าเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ สังเกตคำนามพวกนับไม่ได้เนี่ย จะไม่มีการเติม s เนาะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะ They buy นะคะ พวกเขาซื้อ flour at the bakery นะคะ ซื้อแป้งนะคะที่ร้านขายเบเกอรี่นะคะ ตอบอะไรคะ ตอบ a little เพราะว่าเป็นนามนับไม่ได้นะคะ มาละเอียดเกินไปเนาะ ข้อ 10 ค่ะ Vincenzo drinks นะคะ Vincenzo ดื่มอะไร milk ดื่มนมนะคะ นมเป็นของเหลวเพราะฉะนั้นใช้ a little นะคะ Vincenzo drinks a little milk before sleep นะคะ ดื่มนมก่อนนอน ข้อ 11 ค่ะ We are waiting for a bus นะคะ พวกเรากำลังรอรถเมล์นะคะ กับผู้คนนะคะ ผู้คน ข้อนี้ผู้คน แปลว่าผู้คนเนาะ เป็นพหูพจน์อยู่แล้ว จริงๆ อันนี้ตอบ a few people ไปเลยนะคะ ต่อไปข้อ 12 ค่ะ Tone buys นะคะ โทนซื้ออะไร ซื้อดอกไม้นะคะ ดอกไม้ ดอกไม้หลายแบบ ดอกไม้หลายดอกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ a few. Tone buys a few flowers for his girlfriend นะคะ ซื้อดอกไม้นะคะ ให้เพื่อนของอ๋อให้แฟนสาวของเขานะคะ ข้อ 13 I eat นะคะ sandwich sandwich ฉันกินแซนด์วิชก่อนที่จะไปโรงเรียนนะคะ before going to school นะคะ แซนด์วิชเนี่ยหนึ่งชิ้นนะคะ เพราะว่าไม่ได้เติม s แต่ว่ามันนับได้ไหมนับได้นะคะ เพราะฉะนั้นใส่ a few ข้อ 14 ค่ะ เป็น birds นะคะ เป็นนกที่เติม s ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ a few อย่าลืมว่าอยู่ข้างหน้าสุด อย่าลืมใส่ตัวใหญ่ A few birds are over the tree นะคะ นกอยู่บนต้นไม้นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ Honey has lipstick เติม s ด้วยนะคะ เป็นนามนับได้ด้วยค่ะ ตอบ a few นะคะ Honey has a few lipsticks in her bag นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมใส่คำตอบมาในใบงานออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ